พ่อทั้งแม่ของพี่ สอนพี่มาว่าเกิดเป็นเจ้าต้องรับใช้ประชาชน พี่ก็อยู่เพื่องานนั้นแหละ อะไรที่จะช่วยให้คนไทยทุกข์น้อยลง พี่ก็จะทำ แต่ว่าบางครั้งเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงนั้น มันก็มากจนกระทั่งพี่เองก็อาจจะไม่สามารถไปต้านทานกระแสเหล่านั้นอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของจิตใจของคน ซึ่งอันนี้เป็นที่น่าเศร้าที่ว่าคนในปัจจุบัน คิดถึงแต่ตัวเองมากกว่า พี่อยากขอผ่านวูดดี้นี่ว่า อ่า ถ้าพี่จะขอได้ ถ้าใครรักสงสารพี่ขอได้ คือขอให้ทำอะไรเนี่ย ให้คิดถึงประเทศชาติบ้านเมืองก่อน เพราะจริงๆแล้ว ถ้าไม่มีประเทศชาติบ้านเมืองที่ร่มเย็น พวกเราก็ไม่สามารถอยู่เป็นสุขได้หรอก